เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ นี่คือ Lamia Nox ภาค 2 นะครับ To the Eyes of Mary นะครับ เป็นภาคตัว demo นะครับ สำหรับใครที่ไม่เคยติดตามภาค 1 นะครับ ใน channel ผม Kutto butterfly ไม่มีนะครับ ต้องติดตามของ channel Ms.studio นะครับ เพราะตอนนั้นผมฝากให้คนเขาลงให้ผมไว้นะครับ ตอนนั้นผมไม่คิดว่าจะทำ channel ตัวเองอ่ะ ก็เลยไม่ได้สนใจทำอะไรนะครับ ก็นะครับ ใครจะติดตาม Lamia Nox ภาค 1 ก็ไปดูได้นะครับ ส่วนอันนี้ภาค 2 เป็น ตัวเวอร์ชัน demo นะครับไปเริ่มกันเลยดีกว่า จะเป็นยังไงนะครับ ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ How to play นะครับ น่าจะเหมือนเดิม Move arrow key to allow นะครับ Z นี่เอาไว้กดใช้ของหรือว่า อุปกรณ์ต่างๆ X ก็คือ exit โอเค เหมือนเดิมเป๊ะ Double tap after saving to leave the save menu อ๋อ กด2ครั้งนะครับ เพื่อจะทำการเด้งออก ไม่ใช่เด้งออก เพื่อทำการปิดไอ้แผ่นเมนูนะครับ กด shift ครั้ง to วิ่งนะครับ เพื่อวิ่งไม่ใช่ to วิ่ง เพื่อเป็นการเพิ่มอรรถรสในการรับชมนะครับ โปรดใส่หูฟังปิดไฟ แล้วก็ เปิดเสียงดังๆนะครับ เพื่อให้ได้ผล ในการเล่นได้มากที่สุดนะครับ ขอบคุณมากครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า กับภาค 2 ของ Lamia Nox Through the Eyes of Mary บางอย่างควรจะดีขึ้นนะครับแต่มันไม่ใช่เลย ฉันต้องการมันคืน เมลิน่า เอ้ยน่าจะมีตัวละครใหม่นะครับ เมลิน่านี่เป็นใครวะเนี่ย This forest is more a home than what she give me. ในป่านี้มันมากกว่าบ้านนะครับ ที่เธอให้ฉันมา เธอสามารถพูดว่าเธอเป็นแม่ฉันได้ ถ้าเกิดเธอต้องการนะครับ แต่ เธอก็ไม่สามารถ เทียบได้เลย ไม่มีการต่อสู้แล้ว จะไม่มีใครมากกว่านี้แล้ว คุณทำเสร็จยัง เฮ้ยอาจจะใครวะเนี่ย หน้าตาหล่อๆเลยอ่ะ ยัง นี่คือเมลิน่าน่าจะเป็นคนนี้แหละครับ ป้าแก่ๆใช่แล้วล่ะ อะไรวะ ผมไม่ได้อ่านเลย You have a parent date. Melina adopt you rest for 4 year your daughter. ไม่ ฉันไม่สามารถยอม ฉันยังไม่ต้องยอมแพ้ตอนนี้ เชื่อฉันเถอะนะ ฉันต้องแข็งแกร่ง ทำไมหน้ามันน่ากลัวจังวะ ฮะ อย่าให้กูรู้นะมึงเป็นใคร นะครับฉากหลังก็เหมือนเดิมเป๊ะ Dark Pupil Production Present Mayonnaise Banana The Lex Man 221 เฮ้ยเสียงภาษาไทยโดย Kutto butterfly ถุยผมเล่นทำไมเนี่ย <laughs> This for is for gaming เสียงอะไรวะ อ๋อเสียงลมนะครับมันกระทบกับต้นไม้ มันช่วยให้ฉันลืมนะครับ แม่ พ่อ ฉันคิดถึงจังเลย เดี๋ยว เอ้ยเมื่อกี้ไม่ใช่เสียงลมนะครับ เริ่มเลยเหรอฮะเริ่มโผล่มาเริ่มเหรอครับนี่ปัก demo นะอย่าโหดดิวะ I think I should be heading back โอเคต้องกลับบ้านแล้วนะครับเพราะว่ามันดึกแล้วอ๋อใช่ เราก็ แน่กด X ครับโหลด system file ไม่มี save item นะไม่มีอะไรเลย key item มี oil lamp มันเดียว ระบบอันนี้ไม่ต้องสนใจครับไป เดี๋ยว อันนี้มีอะไรปะวะ ทางเดินไม่มีอะไร เดินผ่านหญ้า ตรงไปนะครับเพราะว่าเราจะไม่ยุ่งกับสิ่งแปลกๆเอ้ยราวตากผ้าว่ะ มีทางขึ้นด้วยขึ้นไม่ได้ต้นไม้ขวางเบื้อ เข้าบ้านนะครับโอ้โหภาครู้สึกว่าภาค2นี่จะสวยกว่าภาค1อย่างรุนแรงนะครับอย่างมากเลยเอ้ย เข้าบ้านแล้วครับ ดูบ้านดิโห สวยจุงเบยอ่ะนี่มันแตกต่างกับภาคหนึ่งมากกับภาคหนึ่งมันบ้านอะไรไม่รู้ปุบปังพังโอ้ นี่อะไรครับเนี่ย เอ้ย save แม่ง จะ save ทำไมเยอะแยะวะเนี่ยไฟสองนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่วงตระกูลนะครับ นะ เช็คบ้านก่อนดีกว่าครับไป หาเนี่ย เริ่มจากทางนี้ก่อนเลยแล้วกัน เพื่อเป็นอะไรไม่มีเป็นอะไรเดี๋ยวช่างมันเถอะครับผม กะจะเล่นมุกแต่เล่นแมปแต่เล่นไม่ออกครับผมนี่ไปไหนวะเนี่ย โอ้โหทางแบบนี้มัน ห้องอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีห้อง PewDiePie ด้วยเฮ้ย PewDiePie Eyes for PewDiePie Eye Only สำหรับ ตา PewDiePie โหผมนี่ ดูเขามาเยอะเกินไป ก็อาจจะไม่เกี่ยวนะครับ อาจจะดูเขาเยอะเกินไปแค่นั้นแหละครับ PewDiePie ก็เป็นแค่ผมโอ้ดูเป็นไอดอล แล้วมันเลขอะไรวะเนี่ย ผมใช้ความมั่วของผมนะครับในการสุ่มมั่ง จำจีมะเขือเปาะแปะกะเทาะ ไม่ใช้ครับผม เดามั่ง ใช่ปะวะ วองโค้ดไม่เราไม่ต้องเราจะไม่ยอมแพ้นะครับ insert code ใหม่ อันนี้999แม่งเลยฮะ999 9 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 โห PewDiePie ชอบเลขนี้แน่นอน What the fuck เดี๋ยวเอาไหม เราไม่ยอมนะครับในฐานะที่เราเคยดู PewDiePie มาตั้งนานนะครับ เราไม่ควรจะยอมแพ้กับสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าห้อง PewDiePie ไม่ใช่ที่เรียกว่ารักนะครับ ใช่ป่าวะ wrong code อีกแล้วอะไรวะ PewDiePie เรียกเสียงหัวเราะว่าแม่งเลยสัส พ่อมึง อะไรวะเนี่ย เรามั่วไปทีนิด wrong code What the fuck code is it shit man โอ้ไม่เอาแล้วครับไปดีกว่าไปสำรวจบ้านดีกว่าครับ โอ้โหบ้านดูดีมากอะ เดี๋ยวห้องนี้ ไม่มีอะไร โอ้ ห้องอื่นคงไม่มีอะไรครับห้องกลางเลยดีกว่ามา โอ้ teddy bear โอ้พังนี้มี teddy bear ให้ผมดูอีกนะ โอ้มันได้จากวันเกิดนะครับสุดยอดมากพักที่แล้วมันก็บอกว่า teddy bear teddy bear teddy bear พ่อมึงอะวิ่งไล่กัดกู music box mother gave me นี่แม่ฉันมาผม music box เอ๊ะแล้วมันให้ทำอะไรวะ เอ้ยมีรอยแตกมีรอยแตกมันมีประเด็นนะครับ ไม่มีอะไร ยังไม่มีอะไรอยู่ดีเฮ้ยมันไปไหนวะหรือเราต้องเปิดห้อง PewDiePie เดี๋ยวผมขอหา password ก่อนแล้วกัน ชั้นบนขึ้นได้ป่าวะ มีบันไดด้วย แหมนี่เป็นชั้นใต้ชั้นบนดาดฟ้า สินะ ไป เอ้ยมันมีอะไรครับเนี่ย แล้วเมื่อกี้มันเหมือนว่ามันพูดกับ ใครสักคน โอ้มีเงาด้วยโอ้โหดูเฟกเงา แหมภาคนี้มันเจ๋งจริงนะครับ เดี๋ยวผมยังไม่ไปทางซ้ายนี่หว่า โอ้ยติด save ก่อนดีกว่า save ไฟหนึ่งอะ ไปไม่ได้ เดี๋ยวนี่ทางนี้ทางนี้ เจอแล้ว โอ้ที่รัก กลับมานี่ตั้งแต่เมื่อไหร่นานยัง ทำอะไรอะแม่ ฉันจะไปตลาดสักหน่อยนะแบบ ไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องกังวลนะถ้าเกิดมันฝนตกหรือเกิดพายุอะไรเข้านะครับเราจะสบายดี อะ ฉันไม่อยากอยู่บ้านคนเดียวครับ ตอนนี้แมรี่ก็เป็นเด็กสาวนะครับโหอยู่บ้านคนเดียวนี่แบบ ไม่มีอะไร You have no see ไม่ต้องกลัวกังวลอะไรมากมายครับถ้าเกิดมีผีโผล่มา but what if ไปกินตัวเลย แต่ถ้าเกิดมันฝนตกจริงๆล่ะ ฉันก็ไม่อยากอยู่บ้านคนเดียวในกลางคืนนี้นะ สบายอยู่แล้วไอ้หนู จำไว้ว่า I will be home first thing in the morning if storm let up ฉันจะกลับมาบ้านนะถ้าเกิดเมื่อเวลาที่ฝนหยุดตกแล้วอาจจะตอนเช้าก็ได้อะไรอย่างนี้ โอเค ไม่สบายไม่ได้พากเลยครับ เมื่อกี้พูดว่าอะไรวะ เดี๋ยว เหมือนว่า ป้าจะออกไปข้างนอกนะครับ อ๋อ ไปเอาเสื้อคลุม แวร์เสื้อคลุมแวร์เสื้อคลุมน่าจะอยู่ในห้องนอนแล้วครับ อ๋อกลับไปที่ห้องนอนเราดีกว่า เอ๊ะเดี๋ยวนะมันให้ไปหาป้าให้ไปหาเสื้อคลุมใช่ไหม Where is เสื้อคลุมเฮ้ยดูตู้นี่วะไอ้ตู้ข้างหน้าข้างหน้าข้างในข้างหน้าข้างใน ไม่น่าใช่ห้องนี้ โอ้โห ยิงไม่ใช่ไปใหญ่ครับเดี๋ยวนะมัน เดี๋ยว ตู้นี้ป่าวะดูมีพิรุธดิ เดี๋ยววะเสื้อคลุมอยู่ไหนวะ อ๋อนี่เปล่านอกบ้านนี่มีเสื้อคลุมอยู่ อ๋อไม่ใช่ มันอยู่ไหนอะ หลังบ้านปะวะ เฮ้ยมีทางไปด้วย ไม่มีอะไรมีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะมันร้องเพลงเฉยๆนะ ไอ้ป้าบอกเลยสิเสื้อคลุมอยู่ไหน อยู่ในห้องไอ้ครัวปะวะ อาจเราจะเลยมาก็เป็นได้นะครับ ไม่อยู่ห้องครัวไม่มีอะไรนะ เซฟก่อนดีกว่าจะได้ไม่เป็นเสียเวลานะครับ เดี๋ยวไปหาที่ไหนดีวะเดี๋ยวนะ คิดก่อน เราจะไม่ไปห้องบนหลังคาใช่ไหมครับ เฮ้ยที่ผมอยากได้ไอ้นั่นวะ โค้ดไปห้องพิพิธภัณฑ์อ่ะ เฮ้ยอยากเข้าไปหาอยากเข้าไปหา แล้วเช็ดไม่เกี่ยวเข้าไปใหญ่อีก ได้เป็นโนดีกว่าครับเล่นไม่ได้ มีอะไรให้ใช้บ้างไหม ตู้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 กระถางบาเรล ไม่มีเอ้ยตู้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  โอ้มันอยู่ไหน เฮ้ยทำไมนี่เหยียบได้ เฮ้ยเฮ้ยกล่องปริศนานะครับ เดี๋ยว เราไปหาเสื้อคลุมกันดีกว่าไม่อยู่ข้างบนนะครับ อยู่ตู้นี้ปะวะ ใกล้ๆนี่เลย ไม่อยู่ ไปทีนี้เราจะลองเข้าไปดูทุกห้องนะครับ ไม่งั้นเสียเวลาแล้วเอ้ยไม่ ห้องนี้มีแต่วะ ฮัลโหลรูปปั้นอย่ารูปภาพอย่าออกกระโดดกระโจนใส่กูนะ เกลียดมึงกูเกลียดมึงถ้ามึงโผล่มา เอาล่ะ ไปห้องซ้าย โอ้ห้องสมุดถอยเลย เอ๊ไปหา ได้ที่ไหนวะ ตู้นี่ตู้หนังสืออีก นอนแม่ง นอนแม่งผ้าห่ม ไม่ดีไม่ดีสุขภาพ เฮ้ยมันอยู่ห้องไหนวะหรือว่าห้องนี้วะ ตู้นี้ กระจกผ้าม่าน ดูดวงจันทร์นอน ไม่ใช่ เก้าอี้โต๊ะ ตู้นี้ก็ไม่มี เอา หรือต้องเปิดห้องพิพิธภัณฑ์วะ มันโค้ดอะไรวะพิธีพายฮะพิธีพายเกิดวันที่นี้ปะวะ พิธีพายเกิดวันอะไรหรือเปล่า ผมงง ผมจะลองมั่วดูนะ ผมว่ามันคงได้ครับถ้ามั่วเราไปมั่วไปเรื่อยๆ ช่างมันเลยครับอาจจะไม่เกี่ยวกับห้องพิพิธภัณฑ์ก็ได้ ไปปะห้องส่วนตัวก่อน อาจจะกอดนอนกอดหมี ไม่ใช่ เปิด music box ไม่ใช่ตู้ห้องขวา โอ้โห ไปหาที่ไหนนานในห้องตัวเองตอนนี้เราก็ฟาวโค้กนะครับ item โอ้เสียงนี้โคตร RPG เลย ไปให้ป้านะครับ ป้าจะไม่โดนฝน เอ้า ป้าหาย โอ้โหนาฬิกา เฮ้ยมีจดหมายบนโต๊ะนี่หว่า อะไรวะ What does the fox say? ดิ้งดิ้งดิ้งไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มันพูดว่าอะไรครับ ฉันไม่คิดว่าคืนนี้มันจะฝนตกนะ ก็นะนอนบนเตียงแล้วก็ อะไรวะ Spec the morning Spend the morning มั้งผมอาจจะอ่านไม่หมดเพราะมันเมื่อกี้ตัวหนังสือตกนะครับ โอเคฉันจะไปนอนแล้วกัน รอป้ากลับมาพรุ่งนี้เช้านะถ้าเกิดฝนตก อุ้ย โอ้ยฟ้าผ่า She just left. I should check and see if she okay. อ๋อเดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวทำไมผมกดอะไรไม่ค่อยได้เลย โอเค เมื่อกี้เหมือนว่าจะ ประตูล็อก ใครอยู่ข้างนั้นวะ เสียงแบบนี้มันโอ้ย My Music Box ต้องไปเช็คใช่ไหมเนี่ย ไปเช็คก็ได้วะ เราเป็นคนที่กล้าครับกล้าที่จะเล่นแล้วก็ต้องกล้าที่จะไปนะครับโอ้โห ใครมึงเล่นอะไรวะไม่ไหวแล้ว ปิดดิเอ้ยหมีมาดิเป็นไงบ้างวะ ใครเปิดวะกูสำคัญเสียงปิดแม่ง มันเกิดอะไรกันโอ้จะฝนไม่ใช่ฝนตก มันเกิดอะไรข้างล่างอะ ไปดูนะครับ เราต้องกล้าที่จะไปดูกล้าที่จะยอมรับมันเราต้องวิ่งเข้าไปเพื่อสู่ ไปแตะขอบฟ้า oh no oh no อะไรครับแก้วแตกวิ่งไม่ได้ด้วย เอามันเดินเองดีกว่าผมไม่ได้เดินก็ว่าอยู่ เดี๋ยว window break out นะครับ broke out นะครับแตกไปแล้วเฮ้ย มีคนเข้าบ้านมาหรือว่ามันจะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นอาจจะเป็นผีนะครับอาจจะเป็นพลังงานบางอย่างนะครับกำลังวิ่งเข้าอยู่ในบ้านนะครับอาจจะวิ่งอยู่ข้างหลังก็เป็นได้ สวัสดีเท้า เหยียบแก้วเหยียบแก้วไม่บาดเท้าไงวะ เฮ้ย She just left. I should check. ต้องไปเช็คแม่ไอ้แม่นะครับit's now อ้าว แล้วไปไหนวะ อ๋อกลับไปนอนนะครับกับผมกลับไปนอนแล้ว What the fuck are you doing here? What the teddy bear? Fuck you. จะเดินไปมันจะกระโดดแว้งกันแล้วปะวะ เดี๋ยว ประตูมึงเปิดทำไมเนี่ย หมี หมี ถ้าเกิดกูกด มึงจะวิ่งมาฟัดกูไหมฮะ หมี กูถามมันนะ ถ้ามึงวิ่งฟัดกู กูจะวิ่งออกประตูข้างหลัง ถ้ามึงไม่วิ่งฟัดกู กูจะเดินผ่านมึงไปอย่างสบายๆ กลัวมึงวิ่งฟัดกูอ่ะ เฮ้ย ไม่เอา ถอยถอย ทำไมหมีทำกับเราอย่างงี้อะหมี มันเป็น demo เกมนะครับ ก็ จบกันแล้วนะครับกับ Lamia Nox ภาคที่2 by Dark Pupil Production นะครับ ก็ เริ่มต้นมาผมก็ร้อน ขนลุกทั้งตัวเลยเนี่ยหมีเหี้ยไอหมีเหี้ยตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้วเฮ้ยผมขอโทษนะครับเมื่อกี้ผมแค่พูดว่าเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับ ก็ มันมีลักษณะนามคล้ายกับตัวเงินตัวทองนะครับ ก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่ ผมกล่าวถึงนะครับผมไม่ได้จะด่าใครนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ Lamia Nox ภาคที่2ก็มา demo ให้ดูแล้วนะครับสำหรับคำขอจากใครบางคนที่เขาอยากให้ดูก็มาทำให้ดูเลย แต่เดี๋ยว วันหน้าผมนะครับ ผมจะไปหา key สำหรับห้อง PewDiePie นะครับ ผมเองก็อยากดูมากเลยข้างในมีอะไรวะ นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่นะครับ ติดตามชมได้เลยผมไปหาแน่นอนครับ วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ